เป็นยาด้วย
ครับต้นสะระแหน่ครับสามารถนำไปประกอบอาหารได้ อะไรบ้างครับ คุณแม่
ก็ทำ เขาเรียกอะไรที่กุ้ง
กุ้งผ้านะครับ
กุ้งพลา แล้วก็ปลาพลา
ปลาผ้านะครับ
ไก่พลา
ไก่ผ้า หมูผ้า
หมูลา
หมูผ้านะครับ
ลาบเขาก็ใส่
ลาบก็ใส่ครับ ลาบหมูก็ใส่นะครับนะครับ
แล้วแต่คนชอบ
นะครับ
แล้วแต่คนชอบไงก็ทำงั้น เราก็ทำอาหารแบบโบราณไง บางทีก็ไปหาปลา ในหนองในบึงมา ก็ออกมาซับลาบกันโอ้ยอร่อย สะระแหน่ดิ ทำได้ หลายชนิด
ผ้ากุ้งอย่างเงี้ยขาดไม่ได้นะครับ
ยำกะทิยำกบ
มัน อร่อยมาก นะครับยำกบนะครับ
แล้วยำกะทิ
นะครับ
โอ้ดอกช่อมาสวยเลยเนี่ย
สวยมากนะครับนะครับ การเจริญเติบโตถือว่าเติบโตได้ดีนะครับ คุณแม่เนาะ
ได้ดี
นะครับ ถือว่า และการขยายพุ่มของสะระแหน่ก็มันสามารถเราควบคุมได้เนาะ
ได้ เนี่ยถึงเวลาถ้าขาดแคลนปุ๊บนี่เนี่ยยอดนี่เราตัดได้แล้วเนี่ย
ครับสามารถนำไปบริโภคได้แล้วครับ
เอาไป
นำไปกินได้แล้วครับ
<laughs> ไปกินหอมๆอ่ะ
นะครับ
เดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาเป็นก้อนเนี่ย เป็นยากวาดยาเด็กอีกต่างหาก
เป็นยากวาดยาเด็กนะครับ ถือว่า ประโยชน์เยอะมากนะครับ กับ ต้นสะระแหน่นะครับ
กวาดยาเด็กนี่มันแก้ไอด้วยแล้วแก้ลมละลมซางด้วย แก้ได้ ลมละลมซางสมัยก่อนนะ ก็ใช่นี่เองใช่สะระแหน่นี่แหละ ทำได้
นะครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ เราไม่ต้องนำเงิน
โอ้ไม่ต้อง
ไปซื้อเลยนะครับ
เดินมามอกมอก
เราก็สามารถเก็บผลผลิตไปกินได้ทุกวันนะครับกินได้
กินได้ทุกวัน
นะครับ มีประโยชน์อะไรบ้างครับ คุณแม่
ก็มีประโยชน์จะบำรุงหัวใจก็ได้
บรรเทาอาการเครียดด้วยนะครับ
ช่วยบรรเทาอาการเครียด
ถือว่าประโยชน์มากมายเนาะ
พอเรา
สะระแหน่
กินสะระแหน่เราหายใจมาเราก็ได้กลิ่นสะระแหน่แล้ว
ครับ
เหมือนจะแก้ลมไปในตัว
รักษาอาการหอบหืดด้วยโหถือว่าประโยชน์
แก้หอบแก้หืดแก้ตับแก้ไตแก้ได้หมด
เยอะ ประโยชน์ของสะระแหน่เนาะถือว่าประโยชน์มากเลยนะครับ สามารถ รักษาอาการหอบหืดนะครับเนี่ยถือว่า ประโยชน์ดีมากเลย นะแก้อาการไอด้วยนะครับเนี่ยครับเนาะ
ไอด้วยแก้ไอด้วย
ไอด้วย นะครับ ถือว่าประโยชน์มากมายนะครับ คือมีติดครัวเรือนไว้ดีครับเนาะเป็นยาสามัญประจำบ้านนะครับ
แก้ลมละลมซาง
ประโยชน์ของพืชแต่ชนิดนะครับอะไรที่มีไว้ติดครัวเรือนนั่น ดีเนาะ
ก็เรา ก็ของเรามีเราก็ไม่ต้องไปวิ่งหาถ้าไปวิ่งหาน่ะบางครั้งเราก็อาจจะ ขัดสน ที่นี่เขาไม่มีขายแล้วเราจะไปหาที่ไหน
ใช่ครับ
เราก็ทำเตรียมไว้
ครับ
ถ้าอย่างน้อยๆเราก็ไปทำกับข้าวกินได้
ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับคุณแม่
ครับครับโชคดีครับ
สวัสดีครับ